สวัสดีครับ กับผมสิบตำรวจตรีจิรทีป เที่ยงสาย วันนี้จะมานำเสนองานนะครับ ในหัวข้อเรื่องกฎหมายอาญาทั่วไปนะครับ กลุ่มเรียนที่ 3 รหัสนักศึกษา 68523502161 หัวข้อที่ 1 นะครับ กฎหมายอาญาคือกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องอะไร กฎหมายอาญานะครับก็คือกฎหมายที่กำหนดว่าอะไรเป็นความผิด และถ้าทำความผิดแล้วจะต้องถูกลงโทษอย่างไรพูดง่ายๆนะครับ มันคือกติกาของสังคมที่บอกว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ เพื่อป้องกันไม่ให้คนไปทำร้ายกันทำร้ายทรัพย์สิน หรือสร้างความเดือดร้อนแก่กัน ตัวอย่างเช่น การฆ่าคนอื่น การทำร้ายร่างกาย การขโมยนะครับ กฎหมายอาญาจะระบุไว้ชัดเจนว่าการกระทำเหล่านี้เป็นความผิดและจะมีโทษตามที่กำหนด เช่น จำคุก ปรับ หรือทั้งจำทั้งปรับ จุดสำคัญของกฎหมายอาญาคือการทำให้ทุกคนรู้ว่าถ้ากระทำผิดจะต้องรับผิดชอบเพื่อให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างสงบเรียบร้อยมีความปลอดภัย และมีความยุติธรรมสำหรับทุกคนครับ ประเด็นที่2นะครับ นายกต้องการฆ่าตัวตาย นายกจึงนำเชือกแขวนคอตนเองกับต้นไม้เพื่อฆ่าตัวตาย แต่ปรากฏว่ากิ่งไม้หักเพราะรับน้ำหนักตัวของนายกไม่ไหว ด้วยเหตุนี้นายกจึงไม่ตาย ท่านเห็นว่าการกระทำของนายกดังกล่าวมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาเกี่ยวกับความผิดต่อชีวิต มาตรา 288 ถึง 294 หรือไม่เพราะเหตุใด แยกประเด็นก่อนนะครับ 1 ประเด็นปัญหาของโจทย์นี้นะครับ คือการที่นายกพยายามฆ่าตัวเองแต่ไม่สำเร็จเข้าข่ายความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 208 ถึง 294 ความผิดต่อชีวิตหรือไม่ 2 หลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องมาตรา 288 ถึง 294 เป็นบทบัญญัติเกี่ยวกับความผิดต่อชีวิต เช่นฆ่าผู้อื่น ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา พยายามฆ่า ช่วยผู้อื่นฆ่าตัวตายเป็นต้น เน้นว่าเป็นการทำต่อผู้อื่นไม่ใช่ต่อชีวิตของตัวเอง หลักทั่วไปของกฎหมายอาญาไทย การฆ่าตัวตายไม่เป็นความผิดทางอาญา เพราะเป็นการทำต่อชีวิตของตนเองไม่ใช่ชีวิตของผู้อื่น และการพยายามฆ่าตัวเองก็ไม่มีบทบัญญัติให้เป็นความผิด แต่ถ้าผู้อื่นช่วยเหลือหรือยุยงให้ฆ่าตัวตาย จะมีความผิดตามมาตรา 293 หรือ 294 ครับ การวิเคราะห์ข้อเท็จจริงในโจทย์นี้นะครับ นายกลงมือแขวนคอตัวเองเพื่อฆ่าตัวตายครับ แต่นายกไม่ตายเพราะกิ่งไม้หัก ไม่มีบุคคลอื่นมายุยงหรือช่วยเหลือ เป็นการทำต่อชีวิตตัวเองล้วนๆ กฎหมายอาญาไทยไม่มีบทลงโทษสำหรับการฆ่าตัวเองหรือพยายามฆ่าตัวเอง ดังนั้นจึงไม่เป็นความผิดตามมาตรา 208 ถึง 204 และไม่มีบทบัญญัติอื่นเอาผิดได้ 4 นะครับ สรุป การกระทำของนายกไม่เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 208 ถึง 294 เพราะเป็นการพยายามฆ่าตนเอง ซึ่งกฎหมายไทยไม่ถือว่าเป็นความผิดทางอาญาครับ ประเด็นที่3นะครับ ให้นักศึกษาแสดงความเห็นเกี่ยวกับหลักกฎหมายอาญากับเรื่องต่างๆดังต่อไปนี้ 1. ความตระหนักในคุณค่าและคุณธรรม จริยธรรม ความเสียสละ และซื่อสัตย์สุจริต 2. ความมีวินัยตรงต่อเวลา และความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม 3. ความมีภาวะเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ความสามารถทำงานเป็นทีม การเคารพสิทธิและการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น การเคารพกฎระเบียบและข้อบังคับต่างๆขององค์กรและสังคม 1นะครับ ความตระหนักในคุณค่าและคุณธรรม จริยธรรม ความเสียสละ และซื่อสัตย์สุจริต ในมุมมองของผมนะครับ หลักกฎหมายอาญานอกจากกำหนดว่าอะไรผิดอะไรถูกแล้ว ยังเป็นเครื่องมือปลูกฝังคุณค่าที่ดีให้คนในสังคมด้วย เช่น การไม่ละเมิดสิทธิของคนอื่น การเคารพในชีวิตและทรัพย์สินของผู้อื่น ถ้าเราเป็นคนที่ตระหนักในคุณค่าและยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม เราก็จะไม่ทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายตั้งแต่แรก ความเสียสละและความซื่อสัตย์สุจริตก็จะเป็นรากฐานสำคัญ เพราะแม้ไม่มีใครจับตามอง เราก็ยังเลือกทำสิ่งที่ถูกต้องเพื่อไม่ให้ตัวเองและคนรอบข้างเดือดร้อนครับ 2นะครับ ความมีวินัยตรงต่อเวลาและความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม กฎหมายอาญานะครับ จะทำหน้าที่ควบคุมพฤติกรรมคนในสังคมให้มีระเบียบและความรับผิดชอบ การมีวินัยจึงเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับหลักกฎหมาย เพราะถ้าเรามีวินัยเราจะปฏิบัติตามกติกาโดยไม่ต้องมีใครบังคับ การตรงต่อเวลาและการรับผิดชอบก็เป็นเรื่องสำคัญ เพราะถ้าทุกคนและละเลยหน้าที่ของตนเอง ปัญหาสังคมก็จะตามมาเยอะมาก ในฐานะประชาชนที่อยู่ภายใต้กฎหมายอาญา เรามีหน้าที่ดูแลตนเองไม่ให้กระทำผิด และต้องช่วยเหลือกันรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคมด้วยครับ 3นะครับ ความมีภาวะเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ความสามารถในการทำงานเป็นทีม การเคารพสิทธิและรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น การเคารพกฎระเบียบและข้อบังคับต่างๆ ในองค์กรและสังคม ในแง่ของกฎหมายอาญานะครับ การเคารพสิทธิผู้อื่นเป็นหัวใจสำคัญ เพราะหลายความผิดเกิดจากการละเมิดสิทธิ เช่น การทำร้ายร่างกาย การลักทรัพย์ หรือการหมิ่นประมาท การเป็นผู้นำที่ดีต้องใช้กฎหมายและเหตุผลเป็นหลัก ส่วนการเป็นผู้ตามที่ดีนั้นก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายและคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายอย่างเคร่งครัด การทำงานเป็นทีมก็เหมือนกันนะครับ ก็เหมือนกับระบบกฎหมาย ต้องอาศัยความร่วมมือและการเคารพกติกา ทุกคนมีบทบาทของตนเอง ถ้าเคารพกฎระเบียบและข้อบังคับขององค์กรและสังคม ก็จะช่วยเราอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบและเป็นธรรม ประเด็นที่ 4 นะครับ ในฐานะนักศึกษากฎหมายอาญา ท่านคิดว่าคุณลักษณะใดของนักนิติศาสตร์ที่สำคัญที่สุดในการทำประโยชน์แก่สังคม และเหตุใดจึงควรมีคุณลักษณะนั้น ครับ ในฐานะนักศึกษากฎหมายอาญา ผมคิดว่าคุณลักษณะที่สำคัญที่สุดของนักนิติศาสตร์ ในการทำประโยชน์แก่สังคมก็คือความซื่อสัตย์สุจริต เพราะความซื่อสัตย์ไม่ใช่แค่เรื่องของภาพลักษณ์แต่เป็นรากฐานของความยุติธรรมทั้งหมด ต่อให้เรามีความรู้กฎหมายเก่งแค่ไหน ถ้าขาดความซื่อสัตย์ความรู้นั้นก็อาจถูกนำไปใช้ในทางที่ผิดทำร้ายผู้อื่น หรือสร้างความเดือดร้อน และความอยุติธรรมให้เกิดขึ้นในสังคม ในงานด้านกฎหมายอาญาเราต้องเกี่ยวข้องกับสิทธิเสรีภาพและชีวิตของผู้อื่น การตัดสินใจหรือแม้แต่ความเห็นเพียงเล็กน้อย อาจมีผล คดีต่อรูปคดีที่กระทบต่ออนาคตของคนได้จริงๆ ดังนั้นความซื่อสัตย์สุจริตจะทำให้เราไม่บิดเบือนข้อเท็จจริง ไม่รับผลประโยชน์โดยมิชอบ และไม่ใช้ช่องโหว่ของข้อกฎหมายเพื่อเอาเปรียบใคร ถ้าเรามีคุณลักษณะนี้สังคมก็จะเชื่อมั่นในตัวเรา เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม และเชื่อว่ากฎหมายถูกใช้เพื่อรักษาความถูกต้องไม่ใช่เครื่องมือทำลายคนอื่น ผมเชื่อว่าความซื่อสัตย์สุจริตจึงเป็นคุณสมบัติหลักที่นักนิติศาสตร์ทุกคนควรมี เพื่อให้เราสามารถใช้ความรู้ทางกฎหมายสร้างความยุติธรรมและ ทำประโยชน์แก่สังคมได้อย่างแท้จริงครับ ครับก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไร ขออภัยไว้ณที่นี้ ขอบคุณที่ตั้งใจฟังครับ ขอบคุณครับ